เออ ผมขี้แล้วครับ ขี้เต็มก้นแล้วครับ ตื่นแล้วครับ ครับ เดี๋ยวไปอาบน้ำล้างก้นเนาะ เออ เออ ไปล้างก้นเออ <laughs> อะไร เอ๊ะ อะไร เออเออ เออ ครับ ตื่นนอนแล้วตื่นนอนแล้วครับ จะไปอาบน้ำแล้วครับ อืม ไปอาบน้ำแล้วครับ อืม นะคุณจะไปอาบน้ำแล้วครับขี้แล้วครับ